อัปเดตล่าสุด ยี่สิบสอง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สถานการณ์ความเคลื่อนไหวสถานการณ์หน้าสถานทูตรัสเซียที่มี ชาวยูเครนและชาวไทยออกมาร่วมกันต่อต้านสงคราม ครับ ที่รัสเซียบุกยูเครนนะฮะ เพราะฉะนั้นก็ ก็มีพระภิกษุสงฆ์มาร่วมกิจกรรมด้วยนะฮะ ก็มีชาวยูเครนและชาวต่างชาติมาถือป้าย Stop War Stop Putin Stop War ก็คือ Stop หยุดสงครามแล้วก็หยุด ปูตินนะฮะ นี่ก็เป็นบรรยากาศสถานการณ์หน้าสถานทูตรัสเซียถนนทรัพย์ สุรวงศ์กรุงเทพนะฮะ บรรยากาศ การต่อต้านสงครามนะฮะ Stop War Stop Putin นะฮะ ชาวยูเครนก็ที่เป็นห่วงบ้านเมืองนะฮะ ผู้บริสุทธิ์ต้องบาดเจ็บล้มตายสงครามนั้นไม่ได้ทำให้ ประชาชนนั้นอยู่ดีกินดีนะแต่ทำให้ประชาชนเดือดร้อนนะไม่ว่าจะคู่กรณี คู่สงครามนะ ล้วนแต่ทำให้ บาดเจ็บล้มตายแล้วก็บ้านเมืองพังพินาศย่อยยับนะฮะไปดูสงครามโลกครั้งที่สองก็ สี่สิบกว่าล้านคนสงครามโลกครั้งที่หนึ่งก็หลายล้านคน สงครามเย็นยุคสงครามเย็นก็หลายล้านคนนะฮะ สงครามนั้นไม่ได้ทำให้ นะครับ ประชาชนชาวบ้านนะฮะแต่ผู้ที่มีอำนาจ ทหารบางคนเขาก็ไม่ได้ตั้งใจที่จะไปรบนะฮะแต่ว่า ก็โดน ผู้นำสั่งไปนะฮะทหารเขาก็มีลูกมีเมียนะฮะเขาไม่อยากจะรบนะฮะเพราะว่า แม้กระทั่งญี่ปุ่นที่เคยก่อสงครามโลกครั้งที่สองเขาก็ หันมาค้าขายนะ เพราะฉะนั้นก็ ก็ ประชาชนเขาจึงไม่เห็นด้วยจึงออกมาต่อต้านนะฮะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะฮะ